สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ หรือสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นของ อบต ของเทศบาลของอบจหรือของเมืองพัทยานะครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หกสิบห้ากัน ข้อที่หกสิบห้าโจทย์ถามว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มาจาก ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนกี่คน กอไก่ สามคน ขอไข่ห้าคนขอควายเจ็ดคนงองูสิบคนจอจานสิบสองคน ข้อนี้นะครับถ้าท่านได้อ่านในกฎหมายพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ เฉลยเลยนะครับข้อหกสิบห้า ตอบข้อขอไข่ห้าคนนั่นเอง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หมวดหนึ่งคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาตราหกบัญญัติว่าให้คณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยวงเล็บหนึ่งนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรี มอบหมายเป็นประธาน วงเล็บสองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงสาธารณสุขเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการกพเลขาธิการ เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น วงเล็บสามผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบสองคนประกอบด้วยผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสองคน ผู้บริหาร เทศบาลสามคนผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลห้าคนและผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารเมืองพัทยาหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง ขึ้นรวมสองคนทั้งนี้โดยให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทเลือกกันเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนด วงเล็บสี่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสิบสองคน ประกอบด้วยบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในด้านการบริหารราชการแผ่นดินด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นในสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์และด้านกฎหมายทั้งนี้การสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ นายกรัฐมนตรีกำหนด วรรคท้ายให้หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเลขานุการคณะกรรมการ ครับดังนั้นข้อนี้ข้อหกสิบห้า จึงตอบห้าคนซึ่งอยู่ในวงเล็บ สามของมาตราหกนั่นเอง สรุปดังนี้นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือคณะกรรมการ การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นนะครับก็มี ประกอบด้วยนะครับ วงอ่าก็คือนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานและก็กรรมการโดยตำแหน่ง จากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จำนวนสิบเอ็ดคน กรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบสองคน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆจำนวนสิบสองคนนะครับ ก็รวมคณะนี้ก็จะ มีทั้งหมดสามสิบหกคนแต่โจทย์ข้อหกสิบห้าถาม ที่มาของผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลมีกี่คนท่านต้องตอบห้าคนนะครับสำหรับ ท่านใดที่จะติดตามการเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่น ในข้อต่อๆไปท่านสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Facebook ผมมีสี่ Facebook ด้วยกันชื่อประพันธ์ วาวรัมในส่วนของเฟซที่หนึ่ง ประพันธ์ วาวรัม Facebook ที่สองประพันธ์ วาวรัม Facebook ที่สามประพันธ์ วาวรัม Facebook ที่สี่และก็ช่องทางเพจ ชื่อประพันธ์ วาวรัม ในส่วนของช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ วาวรัมแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า และก็อีกช่องทางหนึ่งช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีประพันธ์ วาวรัม ในส่วนของภาษาไทยส่วนภาษาอังกฤษก็จะ ชื่อ แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ท่านก็สามารถติดตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับก็ จะเฉลยเป็นข้อๆเพื่อ มาอธิบายขยายความในข้อกฎหมายมาตราที่เกี่ยวข้อง ในข้อนั้นๆนะครับ ท่านก็สามารถใช้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไป กรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นคัดเลือกสอบคัดเลือกของอบตของเทศบาลของอบจหรือของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อหกสิบห้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ